โลกยิ่งเจริญ ความต้องการยิ่งเพิ่มมากขึ้น เทคโนโลยียิ่งล้ำสมัย ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้มากเท่าไหร่ การใช้ทรัพยากรยิ่งมากขึ้น เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ความสะดวกสบายพร้อมกับความวุ่นวายและสับสน การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การทำให้มนุษย์หวนกลับมามองวิถีชนบท วิถีแห่งความเรียบง่าย วิถีเกษตรกรรม จึงเป็นคำตอบหนึ่งในการรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงของโลก จากสภาวะปัจจุบันโลกร้อนขึ้น หรือภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เป็นปัญหาสำคัญของโลกในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และระบบเศรษฐกิจ โดยเฉพาะความเสียหายที่เกิดกับภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารของมนุษยชาติ เพราะภาวะโลกร้อน เป็นสาเหตุทำให้ศักยภาพการผลิตลดลง จากข้อมูลสถิติ จังหวัดชัยภูมิมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้าแปด ล้านไร่ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก ซึ่งมีพื้นที่ทำการเกษตร สามจุดสี่ ล้านไร่ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาและพืชไร่ การทำการเกษตรมีกระบวนการทั้งการกักเก็บและการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอน โดยการกักเก็บก๊าซคาร์บอนมาจากพืชเกษตรอายุยืนประเภทไม้ผล และการกักเก็บคาร์บอนในดิน ในขณะเดียวกันการทำการเกษตรก็มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกผ่านกระบวนการใส่ปุ๋ยเคมี การเผาไหม้เชื้อเพลิง การไถกลบ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด ในภาคการเกษตรคือการทำนาข้าวที่มีการขังน้ำในแปลงนาเพื่อย่อยสลายตอซังข้าว ทำให้เกิดการปลดปล่อยก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศ สำหรับแนวทางของภาคเกษตรกรเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเกษตรกรสามารถนำมาปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรได้ คือระบบเกษตรอินทรีย์ เพราะเป็นระบบที่มีการจัดการด้านการเกษตรแบบองค์รวม ที่เกื้อหนุนต่อระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพ
เกษตรกรรมที่ชาวจังหวัดชัยภูมิทำก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปลูกข้าว การปลูก มันสำปะหลัง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้ปุ๋ยเคมีในการที่จะทำให้ได้รับผลผลิตสูง สาเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ก็มาจากสามภาคใหญ่ๆของจังหวัดเราก็คือภาคการเกษตร ภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคพลังงาน โดยในภาคการเกษตรเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับ มีการใช้ปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมาก หลายคนคงสงสัยนะครับว่าการใช้สารอินทรีย์ทำไมถึงช่วยลดภาวะโลกร้อน ก็อย่างที่ทราบว่าภาวะโลกร้อนเกิดจากการมีสารคาร์บอนในบรรยากาศเป็นจำนวนมาก สารอินทรีย์ก็จะไปตรึงคาร์บอนในอากาศทำให้ภาวะการเกิดโลกร้อนเนี่ยลดน้อยลงครับ อีกประการหนึ่งนะครับ การใช้สารอินทรีย์ก็จะเป็นการลดการเผาชีวมวลนะครับ ซึ่งเป็นการลดก๊าซไนตรัสออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง หรือการเผาไหม้สารอินทรีย์นะครับขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ การใช้สารอินทรีย์ก็สามารถช่วยลดการเกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของเราในขณะนี้ อุณหภูมิโลกร้อนขึ้น แม้แต่องศาเดียวก็จะทำให้เราอยู่ไม่ได้ อยากฝากถึงประชาชนซึ่งทำการเกษตรให้ลดการเผาชีวมวลหรือผลิตผลที่เหลือจากการเกษตรกรรม ลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ หันมาใช้สารอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมี นอกเหนือจากนั้นก็คือถ้าสมมุติเราไม่สามารถที่จะจัดการกับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรได้ให้ใช้วิธีการไถกลบแทนการเผานะครับ ก็จะช่วยให้โลกเราไม่ร้อนขึ้น แล้วก็เราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์สู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ
การใช้วัสดุธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรดินและเพิ่มผลผลิตงดการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมี ซึ่งแนวทางการทำเกษตรอินทรีย์นับเป็นกลไกที่สำคัญช่วยลดผลกระทบจากภาวะโลกร้อน และอีกทางหนึ่งเกษตรอินทรีย์สามารถลดการเกิดภาวะโลกร้อนจากภาคการเกษตรได้อีกด้วย ดังนั้นสารคดีนี้จึงได้รวบรวมประโยชน์ของระบบเกษตรอินทรีย์ต่อภาวะโลกร้อน เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเกษตรอินทรีย์และภาวะโลกร้อน และนำไปใช้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณากำหนดกลยุทธ์ของหน่วยงานราชการและเกษตรกรเพื่อพัฒนาการเกษตรภายใต้ภาวะโลกร้อนต่อไป